จรวด BM-21 ที่สหภาพโซเวียตพัฒนาขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โดยออกแบบมาเพื่อการยิงแบบปูพรม ทำลายล้างเป้าหมายในพื้นที่กว้าง ความน่ากลัวของมันคือ ท่อยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร จำนวน สี่สิบ ท่อ ซึ่งสามารถยิงจรวดทั้งหมดออกไปได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ วินาที จรวดมาตรฐานรุ่น เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โอ เอฟ มีพิสัยยิงไกล ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยที่นำมาใช้งาน หัวใจสำคัญของมันไม่ใช่ความแม่นยำ แต่เป็นการใช้ปริมาณจรวดมหาศาล เพื่อกวาดล้างพื้นที่ และสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาอย่างรุนแรงต่อศัตรู ในการปฏิบัติการ หนึ่งระบบจะใช้พลประจำรถแค่ ห้า นาย โดยชุดยิงจะติดตั้งบนรถบรรทุกแบบ หกคูณหก ที่เคลื่อนที่ในทางวิบากได้ดี แต่จุดอ่อนสำคัญก็คือ เรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนสมัยใหม่ สามารถหาพิกัดจุดยิงได้ในไม่กี่วินาที ทำให้ประเทศที่มีอาวุธที่ดีกว่า ใช้ปืนใหญ่ยิงสวนกลับมาได้ทันที นั่นทำให้แม้ BM-21 ยังจะมีอำนาจทำลายล้างสูง แต่ก็เสี่ยงอย่างมากที่จะถูกเรดาร์จับพิกัด และตกเป็นเป้าโจมตีสวนกลับด้วยปืนใหญ่ หรือจรวดนำวิถีที่แม่นยำกว่า